สวัสดีจ้า วันนี้จะมาเพาะ เมล็ดชวนชม ให้ดูจ้า เตรียมดินปลูก ในดินมีใบก้ามปูหมัก ทราย ปุ๋ยละลายช้านิดหน่อย ผสมให้เข้ากัน เอาเมล็ดชวนชม แล้วก็ขีดเป็นตารางตาราง ให้เรียบร้อย เอาเมล็ดชวนชมที่แช่น้ำเอาไว้ประมาณ 5 นาที แล้วเอา มาเพาะในดิน ให้ห่างกันประมาณ 3 นิ้ว ให้ห่างกัน 3 นิ้ว เวลาโต มา เราจะย้ายก้าเพาะมันถึงย้ายง่าย เวลาย้าย อีกเพาะประมาณ